สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ้ยจะพามาแกะกล่องนะคะเซรั่มตัวหนึ่งนะคะของ Kiehl's นะคะตัวนี้ค่ะ ตัว Vital Skin Strengthening Super Serum ตัวนี้นะคะก็คือเป็นเซรั่มขวดแดงของแบรนด์ Kiehl's นั่นเองนะอันนี้เนี่ยพี่ปุ้ยเห็นแบบหลายๆท่านเนี่ยมีใช้งานหรือว่ารีวิวกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็พอดีตัวนี้เนี่ยพี่ปุ้ยไปได้รางวัลมาคือแข่งตอบคำถามนี่แหละนะคะแล้วก็ได้รางวัลมาจากกลุ่มของจีบันนั่นเองนะคะแล้วก็ดีใจมากที่พี่ปุ้ยได้รับเลือกนะคะให้เป็นตัวแทนของทีมที่ยังไม่เคยใช้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อนเลยนะคะก็เลยวันนี้อยากจะมาพามารีวิวนะคะตัวเซรั่มขวดแดงของ Kiehl's ตัวนี้นะคะให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ไซส์จริงเลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะแล้วก็ โดยคุณสมบัติของตัวนี้เองเนี่ยนะคะก็คือจากที่เช็ครายละเอียดแล้วก็ดูรีวิวของหลายๆท่านมานะคะหลักๆเลยตัวนี้จะช่วยเรื่องของความแข็งแรงของผิวนะคะคือแบบในช่วงที่ผิวดูแบบว่าโทรมๆนะผิวอ่อนล้าหรือว่าแบบดูไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะช่วยได้นะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะมี condition สำหรับพี่ปุ้ยอย่างหนึ่งก็คือว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเป็นคนแบบ ผิวแพ้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้าอะไรที่มันแบบเหมือนกับผลัดเซลล์มากๆหรือว่าช่วยเรื่องกระจ่างใสมากๆหรือว่ามี เอ เอช เอ ที่แบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ไม่ค่อยได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือหนึ่งเลยเนี่ยพี่ปุ้ยก็คือมองหาตามหาแบบเซรั่มที่จะทำให้ผิวแข็งแรงนะคะเพราะว่าเมื่อพอผิวแข็งแรงเนี่ยพี่ปุ้ยก็จะสามารถ ใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่มี เอ เอช เอ หรือว่าผลัดเซลล์ผิวได้ตามที่พี่ปุ้ยต้องการนะคะแล้วก็มาเจอตัวนี้นะคะซึ่งได้รางวัลมาก็อ่ะได้มีโอกาสได้ใช้ละนะคะก็เลยจะพาทุกคนมาแกะกล่องไปดูพร้อมๆกัน นะอ่ะเดี๋ยวมาแกะเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ นี่นะคะแกะกล่องออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเซรั่มเป็นขวดแดงนะคะสัญลักษณ์กิมมิคของเขาเลยที่เราเห็นกันได้บ่อยๆนะคะมองไปก็คือส่วนมากเขาจะเรียกว่าเป็นเซรั่มขวดแดงอ่าของ Kiehl's นี่แหละนะคะมีอยู่ขวดเดียวแน่นอนแบบเดียวแน่นอนนะคะก็ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะก็จะประมาณนี้ sizing นะถือในมือแล้วก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวขอเก็บขวดเอ้ยเก็บกล่องแป๊บนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ย ตัวแพ็กเกจของเขานะคะ ก็มันก็โอเคดีนะ แข็งแรงดีนะคะ ดูแบบไม่ก๊องแก๊งอะเนาะ แล้วก็ด้วยตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ก็หลักๆเลยเนี่ย ตัวนี้จะมีตัว Hyaluronic Acid นะคะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้แบบผิวเราเนี่ยแบบชุ่มชื้นนั่นเอง หลักๆเลยเนี่ยคือความชุ่มชื้นที่จะต้องได้จากตัวนี้แน่ๆนะคะ แล้วตัวอื่นๆที่ช่วยมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ก็เท่าที่พี่ปุ้ยลองเช็คดูนะคะ ก็จะมีพวกปลอบประโลมผิวนะคะ ลดการอักเสบของสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงคืออิ่มฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีความกระจ่างใสด้วยบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันเพราะว่าเอาจริงอ่ะพี่ปุ้ยอยากได้ตัวที่จะเหมือนกับแบบว่าเอ่อช่วยแบบบูสต์ผิวให้มันดูแข็งแรงขึ้นมาไม่โทรมนะคะ ก็คือฟูๆขึ้นมานะคะ นั่นเองอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวเนื้อเซรั่มข้างในกันเลยนะคะอ้าวอย่างไรดึงปึ๊กอ่าโอเค ฝาแน่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะอืมวางไว้ก่อนนะคะอ่ะมาดูนี้นะคะ ตัวเนื้อเซรั่มนะ เขาก็จะไม่ใช่เนื้อเซรั่มที่ใสซะทีเดียวนะคะ สังเกตดูจะเป็นแบบขาวๆข้นๆนะคะ แต่ว่าเมื่อพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเซรั่มที่แบบบางเบานั่นเองนะ กลิ่นมาเลยนะคะ กลิ่นอันนี้มันไม่ใช่แบบหอมๆแบบมวลดอกไม้อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะ พี่ปุ้ยรู้สึกถึงความเป็นสมุนไพรอะเอาจริงๆ คือตอนแรกที่อ่านเนี่ยมันจะมีพวกรากโสมแดงอะไรด้วยนะคะ คือแบบเหมือนกับแบบอันนี้ feel แบบสมุนไพรเลยนะ ไม่ไม่ได้แบบหอมหวานอะไรแบบนี้นะคะ กลิ่นเขานะ อ่ะตอนนี้ต้องลอง test กันดูแล้วแหละว่าแบบชอบไหม อันนี้นะคะก็เกลี่ยทั่วผิวแล้วสักพักหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะจะเห็นความเงา เห็นไหมคะ ของเซรั่มที่เคลือบอยู่บนผิว เพราะนั้นแปลว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความเคลือบนะคะบนผิวอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เพื่อความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ คือตอนนี้ hyaluronic acid หรือว่าตัวเซรั่มที่แบบให้ความชุ่มชื้นบางตัวเนี่ยพอเราทาปุ๊บเนี่ยเขาจะซึมหายแห้งไปเลยนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะมีความเคลือบอยู่เห็นไหมคะ เห็นความเงานะคะของหลังมือที่พี่ปุ้ยทาไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าเนี่ยค่ะพอผ่านไปสักพักหนึ่งที่พี่ปุ้ยคุยเมาส์ๆเนี่ยค่ะไปเนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ยมันมันซึมไปแล้วอะมันแห้งไปแล้วมันไม่ได้อยู่ตลอดนะคะ แต่สังเกตว่าผิวยังดูชุ่มชื้นอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่มีความไม่มีความ feeling ของเซรั่มเหลืออยู่แล้วอะค่ะ ไม่มีความเปียกหนึบอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะจะแต่ว่าผิวจะยังดูนิ่มๆชุ่มชื้นอยู่นะ คะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อของเขาเลยนะตัวนี้นะคะ ที่บอกว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องกันไปนะคะ บางคนบอกว่า สอง อาทิตย์เห็นผลแล้ว บางคนบอกว่าเอ่อน่าจะสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้เลยว่าผิวว่าดูกระชับ แล้วก็เอ่อมีความยังไงอะ มีความอิ่มฟูขึ้นมานะคะ เรียกว่าผิวแข็งแรงนั่นเอง คือมันจะมีนะบางทีที่แบบสังเกตผิวหน้าตัวเองดูนะคะ แบบว่าเราบำรุงต่างๆนานาเข้าไปเนี่ย แต่ว่ามันไม่ฟูขึ้นมา มันดูแบบเออเหี่ยวโทรม มันดูแบบ เอ๊ะ มันไม่ดูสดใสอะนะคะ คือมันจะเป็นฟีลลิ่งที่เรารู้สึกได้แหละว่าความแข็งแรงของผิวนั้นหมายถึงอะไรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอันนี้พี่ปุ้ยก็จะต้องลองใช้ดูเหมือนกันว่าสำหรับผิวพี่ปุ้ยแล้วนะคะ ที่แบบหลักหลักสี่แล้วเนี่ยนะคะ จะสองอาทิตย์เห็นผลหรือว่าจะต้องใช้สักประมาณเดือนหนึ่งตามรูทีนวงจรของผิวนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องถ่ายรูป before after ให้ดูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมารีวิวผลลัพธ์ให้ฟังนะคะสำหรับ Kiehl's ขวดแดงตัวนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครสนใจนะ ก็ลองไปดูที่เคาน์เตอร์นะคะ ตอนนี้ก็จะมีให้ทดลองแต่พี่ปุ้ย concern ให้อย่างหนึ่งแล้วกันว่ากลิ่นนะไม่หอมนะสำหรับพี่ปุ้ยนะ บอกไว้ก่อนกลิ่นไม่หอมนะ เป็นกลิ่นแบบสมุนไพร อ่า จะต้องแบบมีการ test กันก่อนด้วยนะ <laughs> เผื่อบางคนแบบว่าไม่ชอบกลิ่นแนวนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้พี่ปุ้ยก็จะมาแกะกล่องให้ดูคร่าวๆเนี่ยอย่างนี้เท่านี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูป before after อีกทีหนึ่งว่าเมื่อเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนจริงๆแล้วเนี่ยของสำหรับพี่ปุ้ยแล้วเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ